ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานนะเพื่อตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขปัญหานะห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะก็เหมือนเดิมทุกๆวันนะที่เราทำงานคือปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเคสนี้เนี่ยลูกค้าใช้ชักโครกของ โลค่านะใช้ชักโครกแบบชิ้นเดียวประหยัดน้ำ 4.5 ลิตร 3 ลิตรกับ 4.5 ระบบไซฟอนเจ็ตนะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะทำการรื้อโถชักโครกออกมาและเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าสาเหตุนะครับที่ทำให้มันมีปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไรนะแล้วก็ จะแก้ไขปัญหานี้ให้จบถาวรยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะเดี๋ยวผมจะรื้อโถชักโครกมาแล้วเดี๋ยวจะพามาดูว่า มันมีกลิ่นเหม็นเพราะอะไรนะแล้วก็จะแก้ไขยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมานะฮะก็ชัดเจนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการนะครับแล้วก็ไม่มีการ แก้ไขหน้างานให้ได้มาตรฐานนะคืออะไรนี่ช่างติดตั้งนะครับใช้วิธีเอาปูนผสมทรายเนี่ยโบกนะซึ่งการติดตั้งชักโครกวิธีนี้เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ใช้ปูนมาโบกลักษณะแบบนี้นะอันนี้โชคดีหน่อยที่ รื้อแล้วมันหลุดออกได้นะแต่ว่ากรณีที่ปูนมันกินกับเนื้อจริงๆเนี่ยมันจะไม่สามารถรื้อได้ครับทำให้โถแตกนะในขณะที่เราสกัดออกโอเคคราวนี้นะสาเหตุที่มีกลิ่นเนี่ย ช่างเขาติดตั้งใช้วิธีโบกปูนแล้วก็ไม่มีการใส่ตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมนะจึงเป็นสาเหตุทำให้น้ำเนี่ยอาจจะรั่วขอบโถแล้วก็มีกลิ่นเล็ดลอดกระจายออกมานะและที่สำคัญคือท่อเนี่ยอยู่ต่ำกว่าพื้นเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมมีความเสี่ยงนะนอกเหนือจากกลิ่นลูกค้ามีความเสี่ยงที่น้ำเนี่ยจะซึมสะสมผ่านรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้แล้วก็สะสมลงไปข้างล่างนะคราวนี้สิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้านะครับเราจะใช้วิธีที่เราถนัดแล้วก็เรา ชำนาญนะคืออะไรผ่าสกัดพื้นเพิ่มนะเพื่อที่จะใส่ตัวท่อเยื้องพิเศษนะเป็นตัวบังคับน้ำน้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานเนี่ยก็จะไหลผ่านท่อนะฉลับลงไปที่ท่อเมน4นิ้วก็จะจบปัญหากลิ่นแล้วก็ น้ำรั่วซึมลงไปชั้นล่างได้นะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะเคลียร์พื้นที่นะเลยเราก็จะเช็คระยะแล้วก็อาจจะตัดต่อท่อเพิ่มเติมเพื่อที่จะใส่ท่อเยื้องพิเศษเดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ หลังจากที่เรารื้อโถชักโครกมานะฮะแล้วก็เราก็รู้ปัญหาเรียบร้อยนะว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมันมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการนะแล้วก็เราได้ทำการแก้ไขหน้างานนะให้มันได้มาตรฐาน สำหรับการติดตั้งเพิ่มเติมนะก็คือเดิมเนี่ยมีการผ่าสกัดพื้นไว้นะซึ่งนอกเหนือจากที่ลูกค้าจะเจอปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วนะลูกค้าก็จะเจอปัญหาเพิ่มเติมคือน้ำนะครับมันจะรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดสะสมหยดลงไปที่ฝ้าชั้นล่างคราวนี้นะฮะอย่างที่บอกคือเราใช้วิธี แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้วิธีที่เราถนัดเชี่ยวชาญและเราชำนาญที่สุดคือผ่าสกัดพื้นเพิ่มใส่ท่อเยื้องพิเศษเข้าไปลักษณะแบบนี้จะสังเกตนะว่าหน้างานมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะเหลือแค่รูท่อสีขาวๆลักษณะแบบนี้นะเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นการเอาตัวปลั๊กเกนเนี่ยมาใส่นะแล้วก็เอาชักโครกมาวาง สิ่งสำคัญก็วางให้ตรง center นะพอเราแก้ไขหน้างานแบบนี้เนี่ยน้ำทุกหยดนะครับที่มาจากการใช้งานชักโครกเนี่ยมันก็จะไหลผ่านตัวท่อ UPVC ท่อเยื้องตัวนี้แล้วก็ฉลับลงไปที่เมน 4 นิ้ว ตรงที่อยู่ฝั่งนี้นะคราวนี้เนี่ยพอน้ำมันไม่ได้สัมผัสกับไหลผ่านพื้นปูนโดยตรงมันก็จะจบปัญหาเรื่องรั่วซึมสะสมลงไปที่ชั้นล่างนะก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่ตัวแก๊สเซียสหรือว่าตัวปะเกนกันกลิ่นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ชักโครกเนี่ยมาวางให้ตรง center เก็บขอบก็เป็นอันเสร็จสำหรับงานแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นสำหรับท่านใดเจอปัญหาสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลการให้บริการได้ที่เพจคลินิกห้องน้ำ by ช่างส้วมในตำนานนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขหน้างานแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งชักโครกกลับเข้าไปเรียบร้อยนะก็ เคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยก็จะได้หน้างานที่เป็นลักษณะแบบนี้นะก็ ข้อดีของงานแก้ไขปัญหาชักโครกเราคืออะไรทำเสร็จลูกค้าสามารถใช้งานได้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งล้างพื้นห้องน้ำเพราะว่าต้องรอให้ปูนที่เราเก็บขอบนะแห้งค่อยล้างนะแต่ว่าความสะอาดโดยรวมเราเคลียร์ให้หมดอยู่แล้วซึ่ง คุณสมบัติเด่นพิเศษของทีมช่างส้วมในตำนานคือทำเสร็จใช้งานได้ทันทีไม่ต้องรอ4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะไม่จำเป็นต้องรอทำเสร็จใช้งานได้แต่ ค่อยๆลุกค่อยๆนั่งนะเพราะว่าเรามีเทคนิควิธีการในการที่จะประกอบติดตั้งแก้ไขแล้วสามารถที่ลูกค้าใช้งานได้เลยซึ่งหลายๆเคสหลายๆงานที่ ทีมอื่นที่เราเคยเจอนะเขาอาจจะทำเสร็จต้องติดป้ายทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมงแต่เคส ไหนที่ช่างส้วมในตำนานเข้าทำนะสามารถใช้งานได้ทันทีแค่อย่าล้างพื้นห้องน้ำนะคราวนี้เดี๋ยวมาดูระบบฝัดชำระล้างที่ทำงานเต็มประสิทธิภาพของชักโครก Johnson and Johnson Suite นะฮะเป็นแบรนด์จากโลค่านะเป็นแบรนด์ที่เราเคยเป็น technician service อยู่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะก็ระบบฝัดชำระล้างเป็นระบบ siphon jet นะก็คือทอร์นาโดหมุนแล้วก็มีเจ็ตกระแทกเดี๋ยวมาดูการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพกันว่าเป็นแบบไหนยังไงนะกดแล้วปล่อย มันจะวนนะ วนแล้วก็โครกหายออกไปนะก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพนะลูกค้าจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่น น้ำรั่วลงชั้นล่างได้แบบถาวร 100% แน่นอนนะครับโอเคก็เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ